สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Corel VideoStudio Pro X5 ซึ่งเราจะใช้เวลาในการเรียนเนี่ย3นาทีนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็จะเป็นการทำ Presentation งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่อันนี้หน้าตานะครับ หน้าตาโปรแกรม เป็นอย่างนี้เลยครับ อย่างแรกเลยครับ ถ้ามันเป็นหน้าอย่างนี้เรากดมาตรงที่ Timeline View Timeline View นะครับ จะใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ เรามาสร้างโฟลเดอร์ใหม่ จับเวลาครับ มาแล้วครับ ทันไหมเนี่ย นี่ครับ เริ่มจาก Add ครับ เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่ Presentation จากนั้นเราก็ไปหาครับ ไปหารูปที่เราอยากใช้ ดึงเข้ามาช้าหน่อยครับ ปั๊บ อันนี้รูปถ้า บางคนอาจจะหารูปไม่เจอต้องมาดูตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็น รูป อันนี้เสียง อันนี้วิดีโอ ปึ๊บ ต่อไปง่ายๆเลยครับ ถ้าเราอยากมี intro สักหน่อยกดมา sample sample มีทุกอย่างครับ เราก็กดเลือก วิดีโอตรงนี้ปั๊บลากมาปั๊บ กดกลับมาโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ กดเลือกนี่เลือกมันมาให้หมดเลย ต่อไปไปหาเสียงมาครับ คลิปเสียงอยู่ไหนวะ music นี่นะไม่รู้หรอกว่าเพลงอะไร คลิปเสียงมาหรือยังเอ่ย มาแล้วครับ ลากใส่เลย ช้าจริง โอ้โห เริ่มอยู่นี่แหละ เอาตัดเลยครับ ตัด นี่ อ๋อ เสียเวลา หาก่อน จุดสุดท้ายอยู่ไหน อยู่นี่ ปั๊บ ตัดเลย ตัด delete ทิ้ง อย่างเงี้ย เนี่ย เรา double click ตรงภาพ แล้วก็ pan zoom เงี้ย ปึ๊บ แต่ต้องได้ทำทีละอันอะ ใช้ความพยายามหน่อยครับ อยากเก่งต้องขยัน อยากมัน ต้องไปซื้อน้ำมันพืช นี่ เอาจัดไป มันมีเยอะกว่านี้นะครับ ไม่ใช่หมายถึงการแพนนะ มันมีหลายรูปแบบกว่านี้ เดี๋ยวจะเลือกให้ดูอย่างเช่นตัวนี้เนาะ เราจะแพนซ้ายไปขวาอย่างเงี้ย ปึ๊บ เอาใส่ตัวหนังสือด้วย เอา ช้าจริงคลิปนี้ ภาษา เที่ยวภูทอก ภาพเขาให้เลย ตัวหนังสือก็แล้วแต่ฟอนต์เราหามาครับ เราชอบฟอนต์ไหนก็ไปจัดมา อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่เจอวะ เสียเวลาจริง
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا.
โอ้โห3 นาที รอกูไปกี่นาทีแล้ววะเนี่ย หากเรายังทำงานไม่เสร็จนะครับเราก็มาบันทึก โดยไปที่ไฟล์ แล้วก็ Save As นะครับ Save As แล้วก็ เลือกชื่อนะครับเอาเลือกที่เก็บก่อนต้องจำให้ได้เลยว่าเก็บที่ไหน เช่นผมนี่เก็บได้ F นะครับเป็น โฟลเดอร์ My Project นี่ ก็อะไรล่ะเที่ยวภูทอก อันนี้ เอาที่เราจำได้ถนัดนะครับ ชึบ save save เสร็จ ถ้าเราเห็นว่าเราอยากทำให้เป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็มาที่แชร์ แล้วก็ create video file ถ้าชัดๆหน่อยก็ อะไรล่ะ นี่เลย จะขึ้นอยู่กับความสามารถของคอมแต่ละเครื่องด้วย จัด Full HD เลยเนี่ย จัดหน่อยสิ เอาลง